บทที่ 645 คุณขอให้ฉันทำ3เคล็ดลับ ชายชราหัวเราะและลูบเคราของเขา ชี้ไปที่คนเหล่านั้นในหมู่บ้านบนภูเขา เขาพูดช้าๆ คนเหล่านั้นเป็นสาวกนิกายภายนอกของเรา แต่เนื่องจากนิกายมีทรัพยากรน้อยมาก นอกเหนือจากการฝึกฝนแล้วสาวกนิกายภายนอกทั่วไปยังต้องเรียนรู้วิธีหาเลี้ยงชีพด้วย ช่วยนิกายให้เจริญเถิดอา กลายเป็นเช่นนี้ในที่สุดจียูก็เข้าใจและพูดเบาๆ ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำของคุณ ชั่วพริบตาต่อมาเขาก็หายเข้าไปในจุดนั้น เมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งมันก็ปรากฏห่างออกไปหลายร้อยไมล์แล้ว เขาพูดเบาๆ ฉันเห็นแล้ว พวกเขาเดินออกไปนอกห้องโถงใหญ่และชายชรากล่าวว่า ฉันเป็นผู้อาวุโสนิกายภายนอกของนิกายจินเฉิง และฉันไม่มีสิทธิ์ใดๆที่จะเข้าไปในห้องโถงโปรดยกโทษให้ฉันด้วยท่านลอร์ด จีโยโบกมือ พี่เป็นคนสุภาพ สาวกหลายคนเดินเข้ามาและหลังจากถามพวกเขาก็เชื่อมต่อจีโยเข้ากับห้องโถงใหญ่ เห็นแต่ในห้องโถงเท่านั้น ผู้เฒ่าหลายคนโต้เถียงกันเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง เพียงแต่เห็นว่าแต่ละคนหน้าแดง ผู้อาวุโสคนหนึ่งกล่าวว่า เชงเชงเมนผู้นี้ปิดประตูภูเขาเมื่อ3 เดือนก่อนและยังออกจดหมายสงครามถึงเราโดยขอให้สาวกของทั้งสองนิกายสื่อสารกัน ตอนนี้ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่และสมาชิกที่โดดเด่นที่สุด5คนในนิกายของเรา หายไปหมดแล้วคุณบอกว่าเราจะตกลงลงมาได้อย่างไร คุณหมายความว่านิกายที่เป็นพี่ชายของผู้เฒ่ายังสามารถฆ่าผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ของเราได้ พึ่งเชื้อสายของผู้ฝึกฝนที่ลึกซึ้งนี้ มีสิ่งที่น่าขยะแขยงมากมายใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขามองหน้ากันและเมื่อพวกเขาเห็นจีโยเดินเข้ามา ผู้คนที่กำลังคุยกันว่าพวกเขากำลังจะต่อสู้ก็ทำหน้าตาเหมือนนางฟ้าทันที และเห็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่นับด้วยรอยยิ้ม คุณเขาคือเพื่อนของผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหม จีโยปรบมือ อยู่ตรงนี้ พวกเขามองหน้ากันและหนึ่งในนั้นก็เดินไปหาจียูแล้วถามว่า ฉันสงสัยว่าคุณพบกับผู้อาวุโสจินเมื่อไหร่ ฉันเห็นเขาเมื่อ3 เดือนก่อน ชายชราตบโต๊ะ ดูสิสิ่งที่ฉันพูดไม่ผิด น้องชายคุณหุนหันพลันแล่นเกินไปคุณกำลังบอกฉันว่าแม้ว่าลูกชายคนนี้จะได้พบกับผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ แต่แผ่นหยกป้องกันของผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันยังไม่แตกหัก ซึ่งหมายความว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แค่นั้นแหละ ฝูงชนยังคงทะเลาะกันต่อไป จีโย่รู้ดีว่าพวกเขาไม่สนใจเกี่ยวกับชีวิตและความตายของผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่เลย ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงส่งคนมาตามมาหาเขานานแล้ว ตามที่จียูกล่าวสิ่งที่พวกเขากังวลคือการเผชิญกับความท้าทายของเชงเชงเมนในเวลา1 เดือนอย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองคนไม่สามารถส่งลูกศิษย์ที่ฝึกฝนมากว่า 20 ปีออกไปได้จียูพูดอย่างไม่แยแส ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่และฉันรู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้ว หากมีอะไรที่ฉันสามารถช่วยได้คุณก็บอกฉันได้เช่นกัน เมื่อได้ยินคำพูดของจียูทุกคนก็มองหน้ากันและหนึ่งในนั้นก็เดินเข้ามาและเขาก็ถามจียูเบาๆว่าเพื่อนตัวน้อยสิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จีโยยิ้มเล็กน้อยและสายพลังอันล้ำลึกปรากฏขึ้นในมือของเขา ภายใต้การปราบปรามโดยเจตนาของเขา ความแข็งแกร่งอันล้ำลึกนั้นอยู่เพียงระดับที่ 8 ของขอบเขตวิญญาณที่ลึกซึ้งเท่านั้น ผู้เฒ่ามองหน้ากันความแข็งแกร่งนี้เพียงพอที่จะเป็นตัวแทนของพวกเขาในการต่อสู้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่านิกายจียูได้รับมรดกมาจากนิกายใด หากเป็นผู้ฝึกปฏิบัติที่ไร้เหตุผลเหล่านั้น ลืมมันซะ หนึ่งในนั้นพูดช้าๆว่า ใครคืออาจารย์ของคุณ ฉันเป็นเพียงคนเร่ร่อนไปตามแม่น้ำและทะเลสาบที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีครู อะไร พวกเขาลุกขึ้นยืนทันทีสอนตัวเองเหรอ ทั่วทั้งทวีปมีอัจฉริยะไม่กี่คนที่สามารถพูดคำเช่นนี้ได้ พวกเขามองหน้ากันและรู้สึกถึงความรักในความสามารถทันที หากพวกเขารู้ว่าผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาถูกยกเลิกโดยจียู สาวกที่โดดเด่นที่สุดหลายคนก็เสียชีวิตภายใต้ดาบของจียูเช่นกันและพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะตอบสนองอย่างไร ผู้เฒ่าคนหนึ่งพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เขาก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดกับจียูที่อยู่ตรงหน้าเขาว่า ขอบคุณมากครับท่าน จีโยคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นกุมารเวชศาสตร์ เพื่อนตัวน้อยประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย จะดีกว่าไหมถ้าเขาจะเข้าร่วมนิกายของเรา จียูพูดอย่างใจเย็น ฉันชอบชีวิตของหมาป่าโดดเดี่ยวมานานแล้ว และฉันไม่สนใจที่จะอยู่ภายใต้นิกายใดๆ มันน่าเสียดาย แต่ฉันยังอยากจะขอบคุณเพื่อนตัวน้อยของฉันที่ช่วย พวกเขามองหน้ากันและปรบมืออย่างหนัก มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ออกมาข้างหน้าและพูดกับจียูอย่างเฉยเมย ยังมาสเตอร์จีฉันจะพาคุณไปที่อื่นก่อนเพราะคราวนี้มันเป็นระบบการแข่งขันแบบทีม ดังนั้นฉันอยากจะพาคุณไปก่อน มาทำความรู้จักกับสาวกภายในของเรากันเถอะ ฝ่ายจินเฉิงยังไม่มีสาวกที่แท้จริง และตอนนี้มีเพียงสาวกภายในเท่านั้นที่สามารถแสดงต่อหน้าทุกคนได้ เพราะสาวกที่แท้จริงของพวกเขาทั้งหมดเสียชีวิตด้วยน้ำมือของจียู หลายคนมองหน้ากันเดินไปหาจียูแล้วพาเขาออกไป มาถึงห้องโถงด้านข้าง สาวกประมาณ10กว่าคนออกมาพูดคุยกันว่าบุคคลนี้เป็นใครด้วยเสียงต่ำ ผู้อาวุโสของนิกายภายนอกได้รับคำสั่งให้บอกสาวกของนิกายชั้นในว่าจียูฮุยเป็นตัวแทนของฝ่ายจินเฉิงดังนั้นเขาจึงยืนอยู่บนจัตุรัสและพูดอย่างใจเย็นกับทุกคนในฝ่าบาทเงียบๆทุกคนเงียบๆฉันอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักคราวนี้ยังมาสเตอร์จียูจิจะเป็นตัวแทนของเราใน Fight Mysterious Alliance อะไรนะมันจะเป็นเขาได้ยังไง เขาเป็นใครเราไม่เคยเห็นเขามาก่อน ชายหนุ่มคนหนึ่งออกมา ฉันเคยเห็นคุณจีโยจูตัน ตอนนี้มีรายการดีๆให้ดู แม้แต่ซูแดนก็เป็นคนที่5ในนิกายภายในของเราด้วย จีโยยกมือ จีโยคนต่อไป ซูแดนตะคอกอย่างเย็นชา พี่ชายคนโตของเรายังไม่กลับจากการเดินทาง ดังนั้นท่านอาจารย์คงเสียสติไปสักพักจึงเชิญคนเช่นคุณจี ใช่อย่างน้อยคุณก็เป็นปรมาจารย์ที่ได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรวิญญาณที่ลึกซึ้งหลังจากฝึกฝนมาไม่ถึง20ปีและเราไม่ได้สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพลังล้ำลึกในตัวคุณ ดังนั้นออกไปจากที่นี่ เป็นผู้นำเข้าคู่ขนานออกไป การนำเข้าแบบขนานไป ทุกคนตะโกนเสียงดังเมื่อเห็นว่ามีคนอีก2คนที่ต้องการหยิบไข่เน่าแล้วโยนทิ้งไป จีโยพูดเบาๆ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่เชื่อ จูตันพูดเบาๆ ฉันจูตันเป็นคนแรกที่ปฏิเสธ การแสดงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนิกายภายนอกอยู่ที่5ต่อสู้กับเด็กนิรนาม สิ่งที่ซูแดนภูมิใจที่สุดคือความเร็วของเขาเอง เขาโบกมือให้จียู คุณชายจีอย่าหาว่าฉันหยาบคายแล้วฉันจะให้คุณทำ3เคล็ดลับก่อนล่ะ คุณให้ฉันทำ3เคล็ดลับเหรอ บทที่646คุณยอมรับความพ่ายแพ้แล้วหรือยัง ซูแดนดูเหมือนจะเคยได้ยินเรื่องตลกที่สนุกที่สุดในโลก ด้วยรูปร่างของเขาเขาก็เข้ามาต่อหน้าจียูในพริบตา ดาบลึกลับแทงด้วยดาบ3เล่มติดต่อกัน หลังจากตะโกนคำเหล่านี้สมบัติในมือของเขาก็กลายเป็นปราณดาบ3เล่มทันที พลังงานดาบชั้นหนึ่งและพลังงานดาบอีกชั้นหนึ่งถูกซ้อนทับ และหลังจากที่พลังงานดาบ3ชั้นถูกซ้อนทับพร้อมกับเสียงดังปัง แสงสีขาวก็สว่างขึ้นตรงหน้าเขาทันที แสงสีขาวนั้นส่องสว่างอย่างสมบูรณ์ในท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่จีอยู่ไม่ขยับเลยแก๊งชี่บนร่างกายของเขาถูกปล่อยออกมาอย่างกระทันหัน และดาบยาวก็ฟาดเข้าใส่แก๊งชี่ด้วยเสียงปังดัง พร้อมกับมีเสียงดังปัง ทันใดนั้นการระเบิดโดยรอบก็ค่อยๆลดลงอย่างช้าๆ เคล็ดลับแรก หลังจากที่เสียงนั้นลดลงความไม่พอใจในใจของซูแดนก็เพิ่มขึ้นมันไม่สมเหตุสมผลฝีมือเด็กคนนี้แข็งแกร่งมากเป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกัน เขาคิดกับตัวเอง เขาหายตัวไปในที่เดิมทันทีและในชั่วพริบตาซูแดนก็มาหาจียูโดยถือสมบัติไว้ในมือของเขาและสังหารไปในทิศทางของจียู จีโยหายไปในพริบตา การเคลื่อนไหวครั้งที่สองใบหน้าของซูแดนบิดเบี้ยวมากขึ้นเรื่อยๆ เขากัดฟันและพูดว่า เจ้าหนูเจ้ากล้าดูหมิ่นข้าขนาดนี้ได้อย่างไร ข้าจะทำให้ชีวิตของเจ้าเลวร้ายยิ่งกว่าความตายอย่างแน่นอน หลังจากตะโกนคำเหล่านี้อย่างขุ่นเคือง ร่างของเขาก็แอววับและเขาก็มาอยู่ตรงหน้าจีโย จีโยถอยหลังหนึ่งก้าวและสมบัติในมือของเขาก็ล้มลงในพริบตา เขากรีดร้องและแมลงหินที่อยู่รอบๆก็บินออกไปทีละตัว หลังจากที่หนอนกรีดร้องพวกเขาก็หันหลังกลับและร้องครวญคราง เพียงเพื่อเห็นลูกบอลเพลิงปกคลุมหนอนหินไว้ จีโยพูดเบาๆ สามเทคนิคจบลงแล้วตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว หลังจากคำพูดเหล่านี้จบลงจียูก็บินไปข้างหน้าในพริบตาเขาหยิบสมบัติไว้ในมือแล้วฟันไปข้างหน้าด้วยดาบสมบัติ ในขณะนี้สมบัติทั้งสองได้ปะทะกัน แม้แต่จียูก็ไม่รู้ว่าดาบยักษ์หลงสุนัขของจียูเป็นสมบัติแบบไหนอย่างไรก็ตามมันจะได้รับการอัปเกรดตามความแข็งแกร่งของจียูสิ่งนี้ฝ่าฝืนกฎของซวนเจอร์โดยสิ้นเชิง เมื่อเห็นร่างของจียูเขาก็เข้ามาข้างหน้าเขาจับคอของเขาโดยตรงแล้วยกเขาขึ้น เพียงเพื่อจะเห็นว่าคนนี้ถูกคอของจียูยกขึ้น เขาพูดเบาๆ คุณยอมรับความพ่ายแพ้หรือไม่ หลังจากที่คำพูดของจียูจบลงผู้คนที่อยู่ข้างๆพวกเขาต่างก็มองหน้ากันไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ผู้คนใต้เวทีมองหน้ากันและพวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าทีละคน พวกเขาประสานมือ ฉันเห็นพี่ชายของฉันแล้ว จากนั้นจียูก็ปล่อยมือของเขาและซูแดนซึ่งแต่เดิมห้อยอยู่ในมือของจียูก็ล้มลงกับพื้นซูแดนยืนขึ้นอย่างช้าๆเช่นนี้แล้วพวกเขาก็พูดว่าเราควรทำอย่างไรดี หลังจากได้ยินคำพูดของเขาเขาก็รู้สึกหวาดกลัวทันที จีโยพูดอย่างเฉยเมย เมื่อถึงเวลาคุณตามฉันมาได้เลย หลังจากได้ยินคำพูดของจียูผู้คนรอบข้างก็มองหน้ากันจากนั้นเดินออกไปอย่างช้าๆและคุกเข่าลงบนพื้น ในฐานะผู้ฝึกปฏิบัติที่ลึกซึ้งคนเรามักจะเคารพในความแข็งแกร่ง หลังจากที่พวกเขาพูดจบครึ่งหนึ่งก็หายไปในพริบตา ชั่วขณะต่อมาเมื่อเขาปรากฏตัวเขาพูดอย่างใจเย็น เหลือเวลาอีกเพียงเดือนเดียวเราควรทำอย่างไรดี หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้จีโยก็พูดอย่างใจเย็น ฝึกให้หนักหน่อย เขาหยิบแหวนที่เขาได้รับจากชายชราที่มีกระดูกก่อนหน้านี้ออกมา และเห็นเพียงภาพเล็กๆม้วนหนึ่งภายในวงแหวนซึ่งมีสัตว์อสูรหลายร้อยตัวที่อยู่รอบระดับที่ 8 ของขอบเขตจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งถูกผนึกไว้ จีโยโยนขวดยาหลายขวดใส่มือพวกเขา หลังจากได้รับขวดน้ำอมฤตพวกเขาก็กินน้ำอมฤตทั้งหมดและหลังจากเห็นน้ำอมฤตแล้วพวกเขาก็พูดช้าๆว่าเรารู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างอยู่ในตันเถียนตลอดเวลา สายไปมา จีโยนำทางพวกเขาโดยนำพลังงานอันลึกซึ้งออกมาจากตันเถียน และเทลงในตำแหน่งต่างๆของร่างกายของพวกเขา ประสบกับความผันผวนของพลังงานอันล้ำลึกในร่างกายของเขา ในขณะนี้พลังการรักษาของน้ำอมฤตได้เปลี่ยนแปลงความแข็งแกร่งอันล้ำลึกในร่างกายของพวกเขาอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาเขาก็ยืนขึ้นและพูดช้าๆ ฉันรู้สึกเหมือนได้ยกระดับขึ้นโดยตรง คนที่เหลือไม่กี่คนก็มองหน้ากันในขณะนี้ และหลังจากรู้สึกถึงพลังอันล้ำลึกที่ผันผวนบนร่างกายของพวกเขา พวกเขาก็หายไปในที่เดียวกันในพริบตา ชั่วครู่ต่อมาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าจียู มีความรู้สึกยินดีบนใบหน้าของพวกเขา จีโยพูดเบาๆ คุณสามารถรักษาความแข็งแกร่งที่ลึกซึ้งของคุณได้เมื่อคุณเข้าสู่การเลื่อนภาพ หลังจากที่จีโยพูดจบผู้คนรอบๆก็หายตัวไปทันทีและพวกเขาก็เข้าสู่ม้วนภาพแต่พวกเขาไม่เคยคาดหวังสิ่งนั้นในทันที ทุกคนรวมตัวกันในทันทีและรีบไปในทิศทางของสัตว์ร้ายลึกลับ จีโยสัมผัสได้ว่าพลังอันล้ำลึกของพวกเขากำลังคงที่ ดังนั้นเขาจึงพูดเบาๆ ฆ่าฆ่าฆ่า หลังจากที่คำพูดของจียูตกไปหลายคนที่อยู่รอบๆก็ฆ่าพวกเขาและเดินออกมาข้างหน้า พวกเขาดึงดาบออกมาและฟันอย่างหนักไปในทิศทางของจียู เมื่อเห็นร่างของจียูเขาก็หายตัวไปในจุดนั้น สัตว์ลึกลับหลายตัวในม้วนภาพหลุดออกจากม้วนภาพและมาที่โรงเรียนจินเฉิง ฉันเห็นสัตว์ร้ายสองสามตัวคำรามใส่จียูแต่สาวกทั้งหมดของโรงเรียนจินเฉิงยังคงอยู่ในม้วนภาพ จีโยต้องปกป้องม้วนภาพก่อนที่เขาจะสามารถปกป้องเหล่าสาวกที่ยังคงต่อสู้กับสัตว์ลึกลับที่อยู่ข้างในได้ เขาพูดช้าๆ ในเมื่อคุณได้หนีจากม้วนภาพแล้ว ให้คุณฝึกฝนมันเพื่อฉันเถอะ ระดับ หลังจากพูดประโยคนี้ออกไป ดาบยักษ์อินุรองของจียูถูกเหวี่ยงออกไปในทันทีและในชั่วพริบตาก็มีลมแรง ติงโฮสใช้ดาบลมและได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 ลมกระโชกยังคงพัดอย่างต่อเนื่อง บินตรงขึ้นไปและกำลังจะปะทะเข้ากับร่างของบุคคลนั้น ฉันเห็นสัตว์ลึกลับเหล่านั้นกระโดดมาหาจียูด้วยร่างกายที่น่ากลัวและเมื่อดาบของจียูล้มลงอย่างแรงในขณะนั้นสมบัติก็สว่างขึ้นทันที กระบี่แสงจำนวนนับไม่ถ้วนลอยอยู่ในอากาศ มันบินออกไปทันที บทที่ 647 5 แสงอันลึกซึ้ง หลังจากที่ไลท์เซเบอร์ล้มลง ทันใดนั้นใบมีดลมที่ดาบยักษ์อินุรองดึงขึ้นมาก็ร่วงหล่นลงมาทีละอัน พวกเขายกมือขึ้นพร้อมกันและในทันใดนั้นแก๊งฉีก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของพวกเขา ดาบขนาดใหญ่เหล่านั้นปะทะกับฉีแก๊งทีละคน แก๊งฉีดูเหมือนจะมีดวงตาคู่หนึ่ง แอลมันกลืนดาบลมที่อยู่ข้างหน้ามันจนหมด ดวงตาของจียูสว่างขึ้นทันที เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร สัตว์ลึกลับเหล่านั้นเงยหน้าขึ้นในขณะนี้ เพียงเพื่อเห็นดวงตาสีแดงเลือดของพวกมันก็ปล่อยแสงสีแดงปีศาจออกมาทันที ฉันเห็นพวกเขาคำราม ลูกไฟที่บ้าคลั่งจำนวนนับไม่ถ้วนพ่นลูกไฟออกมาในทันที ขณะถือสมบัติจีโยก็หายตัวไปในพริบตาและเมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้งในเวลาต่อมา เขาก็มาถึงต่อหน้าสัตว์อสูรระดับ 8 หลายตัวแล้ว ทันใดนั้นดาบยักษ์จูร่งก็ปล่อยลูกบอลเพลิงจำนวนนับไม่ถ้วน ติงเจ้าบ้านใช้เปลวไฟเผาเมืองและได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 หลังจากที่เสียงของระบบดังขึ้นสมบัติในมือของจียูก็สว่างขึ้นและเขาเห็นลูกไฟเหล่านั้นกระทบกับสัตว์ร้ายลึกลับทีละตัว บูมบูมบูมหลังจากเสียงดัง3ครั้งก็ดังขึ้น สัตว์ลึกลับเหล่านั้นบินออกไปทีละตัว จีโยก็หายตัวไปในพริบตาและเมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้งในเวลาต่อมา เขาก็ยกมือขึ้น ใช้ดาบยักษ์อินูรงสับหัวพวกมันโดยตรง มีเพียงหัวเหล่านั้นเท่านั้นที่ล้มลง จีโยมองไปทางม้วนภาพรูปภาพในม้วนภาพยังคงเปลี่ยนไป แต่ออร่าของลูกศิษย์โรงเรียนจินเฉิงบนม้วนภาพเปลี่ยนไปมาก ตอนนี้พวกเขาทำให้อาณาจักรของพวกเขามั่นคงแล้ว จู่ๆจียูก็หายตัวไปในจุดนั้นและเขาก็พูดเบาๆว่าคุณกลับมาได้แล้ว หลังจากประโยคนี้เสร็จสิ้นทันใดนั้นม้วนภาพในอากาศก็ถูกปล่อยออกมา และในช่วงเวลาต่อมาผู้คนหลายสิบคนก็ปรากฏตัวต่อหน้าม้วนภาพ พวกเขาหายใจไม่ออกทีละคนและพูดว่าพบกับพี่จี หลังจากพูดสิ่งนี้พวกเขาทั้งหมดคุกเข่าลงบนพื้นและคุกเข่าอย่างต่อเนื่อง เพียงเพื่อที่จะเห็นจีโยหายตัวไปในที่เดียวกันในทันที และในช่วงเวลาต่อมาเขาก็ปรากฏตัวบนท้องฟ้า จีโยพูดเบาๆ คุณหายไป1 เดือนแล้ว หลังจากที่จีโยพูดจบพวกเขาก็ถอยกลับไปในทันทีพวกเขามองหน้ากันและจีโยก็พูดเบาๆว่าฮ่าฮ่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะรักษาความแข็งแกร่งที่ลึกซึ้งของคุณให้คงที่ ตอนนี้เป็นเพียงเรื่องของรอเวลาที่จะมาถึง ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบขึ้นบนท้องฟ้า ในชั่วพริบตาจีโยก็หายตัวไปในจุดนั้นและปรากฏตัวในเวลาต่อมา เขาบินเข้าไปในห้องโถง ผู้อาวุโสหลายคนประหลาดใจที่ลูกศิษย์ของพวกเขาหายตัวไปตลอดทั้งเดือน และยังมีสัตว์อสูรมากมายปรากฏขึ้น เมื่อเห็นพวกเขาแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านในใจ แต่เขาไม่คาดคิดว่าจียูจะเอาชนะสัตว์ร้ายมากมายขนาดนี้ในวันเดียว หลังจากเห็นผู้คนมากมายพวกเขารู้สึกโกรธและละอายใจ จีโยดาโบกมือในขณะนี้หลายคนรอบๆเข้ามาข้างหน้าทีละคนจีโยพูดเบาๆ ขั้นตอนต่อไปคือรอให้หมูอ้วนมาที่ประตู หลังจากพูดคำเหล่านี้อากาศก็สั่นสะเทือนทันที ฉันเห็นผู้คนนับไม่ถ้วนค่อยๆก้าวออกมาและฉันเห็นพวกเขาปล่อยสมบัติสองชิ้นออกจากแหวนของพวกเขา พวกเขามองหน้ากัน จีโยพูดเบาๆ นี่จะมอบให้กับคุณสองคน หลังจากที่จียูพูดจบพวกเขาก็เดินเข้ามาทีละคนหยิบสมบัติที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วเก็บสมบัติออกไป และในขณะนี้พวกเขาก็หายตัวไปในที่เดียวกันในทันที จีโยพูดเบาๆ ด้วยสมบัติทั้งสองนี้คุณรู้สึกอย่างไร ตามคำพูดของจียูผู้เฒ่าหลายคนก็มองหน้ากันแม้ว่าพวกเขาจะไม่ต้องการที่จะยอมรับมัน แต่คนที่เหลือก็มองหน้ากัน ในขณะนี้คนที่เหลือไม่กี่คนเข้ามาทีละคน และพวกเขาก็ป้องมือกัน ด้วยการโค้งคำนับเล็กน้อยเขาพูดเบาๆ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นข้างนอกแล้ว หลังจากพูดประโยคนี้ผู้คนรอบข้างก็คำรามเสียงดังในขณะนี้ พวกเขาพูดช้าๆ ฉันอยากจะรายงานต่อผู้อาวุโสทุกคน ทุกคนจากนิกายเซิงซวนมาถึงแล้ว หลังจากได้ยินคำพูดของจียูพวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าทีละคนในขณะนี้ฝูงชนหนาแน่นปรากฏขึ้นในอากาศและดูเหมือนจะมีร่องรอยขององค์การดูถูกเหยียดหยามในดวงตาของพวกเขา ในหัวใจของพวกเขามันเป็นเพียงฝ่ายจินเฉิงกลุ่มเล็กๆ หลังจากพูดสิ่งนี้พวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและจิโยก็พูดอย่างเฉยเมย วันนี้ทั้งห้าฝ่ายของเรามารวมตัวกันในนามเพื่อทดสอบสาวกของหลายนิกาย หลังจากพูดสิ่งนี้จีโยก็หายตัวไปในอากาศและหลังจากรออยู่ครู่หนึ่งสายฟ้าหลายลูกก็ปรากฏขึ้นในอากาศ จีโยพูดอย่างเรียบเฉยว่าใครอยู่ที่นี่ ในขณะนี้ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนออกมาพวกเขาถือมีดยาวและเดินเข้าไปพร้อมกับหัวเราะพวกเขาประสานมือไปที่คนที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา และเขาพูดว่าฉันชื่อหลี่โยคืออยู่เจี้ยนซวนมหาราช ผู้อาวุโสของนิกายพาทุกคนภายใต้คำสั่งของเขามาพบคุณในวันนี้ หลังจากพูดออกไปหลายคนจากนิกายจินเฉิงก็ออกมาและพาพวกเขาเข้าไปในห้องนั่งเล่น จีโยพูดเบาๆ มีใครระมาอีกไหม ผู้เฒ่าหลายคนเดินมาข้างหลังจียูมองดูจียูแล้วพูดว่ามีอีกสามนิกายที่กำลังมา ทันทีที่สิ้นเสียงผู้คนจากทั้งสามทีมก็ค่อยๆเดินเข้าไปในประตู ฉันเห็นพวกเขามองฝ่ายจินเฉิงอย่างภาคภูมิใจ หลังจากที่ให้พวกเขาอยู่ต่อแล้ว จีโยก็เดินกลับไปที่ห้องหินเหลือเวลาอีกหนึ่งวันก่อนการประชุมวุกวนและจียูรู้สึกว่าลี่เทียนมีความรู้สึกจางๆที่เขาจำเป็นต้องฝ่าฟันผ่าน เขานั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น เขาหลับตาและเริ่มฝึกแบบฝึกหัด ติง host ใช้ Sky Splitting และได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 เมื่อประสบการณ์เข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง พลังงานที่ลึกซึ้งในร่างกายของจียูยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องและในขณะนี้จียูก็ยกมือขึ้น มีแสงลึกลับเพียง5ดวงเท่านั้นที่ปรากฏอยู่ในความว่างเปล่า เป็นตัวแทนของพลังทั้ง5อันได้แก่ ทองไม้น้ำไฟและดิน จีโยพูดเบาๆ เข้ามา หลังจากที่เสียงของจียูหายไปแสงลึกลับทั้ง5ก็บินเข้าสู่ร่างกายของเขาทันที ตอนที่648 ผ่านคำสั่งของฉัน ติ้งมรดกแห่งสายลมได้รับคะแนนประสบการณ์1ดอกจัน999 ติงขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทะลุทะลวงไปสู่ระดับที่2ของขอบเขตลึกล้ำของมนุษย์ด้วยความแข็งแกร่งลมปราณของเขา ติ้งมรดกแห่งไฟได้รับคะแนนประสบการณ์1ดอกจัน999 ติ้งขอแสดงความยินดีกับ host ที่ความแข็งแกร่งของไฟได้ทะลุทะลวงไปสู่ระดับที่2ของอาณาจักรที่ลึกซึ้งของมนุษย์ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ เสียงหลายเสียงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ติงขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านลี่เทียนที่ได้รับระดับสูงแล้ว พลังมรดกทั้ง5ในร่างกายของเขาทะลุทะลวงออกไปในทันทีโดยดูฉากนี้ปรากฏขึ้น จีโยพูดเบาๆ ลุกขึ้น พลังงานอันลึกซึ้งทั้ง5วิถีกลับคืนสู่ร่างกายของจียู เขาลุกขึ้นยืนและในทันใดนั้นพลังงานอันล้ำลึกในร่างกายของเขาก็ถูกปลดปล่อยออกมา และในขณะนี้พื้นดินตรงหน้าเขาก็แยกออกจากกัน แค่ขยับมือก็มีพลังขนาดนั้นจะทำให้คนไม่กลัวได้อย่างไร จีโยพูดเบาๆ ในที่สุดก็ทะลุทะลวงไปได้ เขาถอนหายใจยาว หลังจากออกจากห้องหินผู้คนรอบๆก็เดินไปหาจียูเพียงเพื่อเห็นพวกเขามองหน้ากัน จีโยพูดอย่างใจเย็น ฉันไม่เคยคิดเลยว่าอุบัติเหตุเช่นนี้จะเกิดขึ้น เขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งอันลึกซึ้งในมือของเขา และยิ้มเล็กน้อย ในขณะนี้มีแสงลึกลับอีกดวงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า จีโยรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ลึกซึ้งนี้ แม้แต่ความแข็งแกร่งอันทรงพลังของอาณาจักรลึกล้ำของมนุษย์ และเท้าของเขาก็ขยับทันที ติงเจ้าบ้านใช้ป่ามืดและได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 จีโยบินไปด้านหน้าของหลัวเซียนซวนเหมิน ทั้งหมดที่ฉันเห็นคือเด็กสาวสวมชุดสีขาว โบกดาบสีเงินท่ามกลางแสงจันทร์เหนือที่พักของลูกเซียนเอ็กโอนเมนราวกับว่ามีเพลงนางฟ้าดังก้องอย่างต่อเนื่อง ตามเสียงอันไพเราะในอากาศเธอก็กระโดดขึ้นต่อไปแล้วล้มลงกับพื้นอีกครั้ง จียูแค่คิดว่าอีกฝ่ายสวยมากแต่เขาไม่สามารถคิดอะไรอื่นในใจได้ เขาก้าวออกไปเพียงเพื่อดูฟ้าร้องกระทันหันในอากาศ เด็กผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาถือสมบัติอยู่ และในชั่วพริบตาเขาก็บินไปต่อหน้าจีโย หันดาบยาวในมือกลับไปและแทงทันที เขาก็เข้ามาที่ร่างของจียู จีโยถามอย่างสงสัย ทำไมคุณถึงแทงฉัน เขาเพียงแค่ยกมือขึ้นและจับดาบยาวที่แทงด้วยสองนิ้วของเขา เพียงเพื่อดูว่าดาบยาวนั้นถูกงอเล็กน้อยโดยจียูเพียงเพื่อจะเห็นว่าสมบัติแตกในทันที สมบัติถูกแบ่งออกเป็นสองซีก หญิงสาวมองดูสมบัติของเธอด้วยความประหลาดใจ คุณทำได้ยังไง นี่คือสมบัติที่ดีที่สุดของฉัน หลังจากที่เขาพูดจบจีโยก็โบกมืออย่างหนักและสมบัติก็แข็งตัวแข็งตัวทันที หลังจากเห็นสมบัติของเธอแล้วรอยยิ้มอันน่ารื่นรมก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ และเธอก็ถามอย่างสงสัยว่าคุณมีพลังมากคุณชื่ออะไร หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้จีโยก็พูดเบาๆว่าจีโยแล้วคุณล่ะ พวกเขาทุกคนเรียกฉันว่านางฟ้ารัวหลาน จีโยยิ้มเบาๆ ต่อจากนี้ฉันจะเรียกคุณว่ารูหลานน้อย แล้วไงล่ะ รูโอลันเป็นเพียงคนใกล้ตัวฉันเท่านั้น หากคุณเป็นเจ้านายของฉันฉันยอมรับก็ได้ หลังจากได้ยินประโยคนี้จีโยก็ยิ้มเบาๆ เอาละฉันจะเห็นด้วย ทุกคนมองหน้ากัน และจิโยก็พูดเบาๆว่า ถ้าอย่างนั้นในฐานะอาจารย์ของคุณ ฉันจะสอนทักษะดาบให้คุณ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็เดินตามคนอื่นๆ และใช้เทคนิคดาบเมื่อเห็นว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆไม่ค่อยเข้าใจเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจับมือเล็กๆของเด็กหญิงตัวน้อยด้วยมือเดียว แต่จีโยไม่รู้ว่านางฟ้ารัวหลานเป็นนางฟ้าที่สวยที่สุดในเชื้อสายของกู่ซวน และเขาไม่รู้ว่ามีกี่คนที่อยากจะสักการะภายใต้กระโปรงทับทิมของเธอ แต่มือที่ผู้ฝึกฝนอันลึกซึ้งนับไม่ถ้วนใฝ่ฝันที่จะสัมผัสทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแท้จริงแล้วอยู่ในมือของจีโย หลังจากจบทักษะดาบชุดหนึ่งแล้วพวกเขาก็มองหน้ากันเขาก้าวช้าๆและจีโยก็พูดเบาๆ ฉันต้องไปก่อน ดวงตาของนางฟ้ารูโอลันมีความชื่นชม จีโยหายตัวไปในที่เดิมทันทีและครู่ต่อมาผู้คนรอบๆก็ออกมาอย่างช้าๆเพียงเพื่อเห็นดาบยาวบนตัวของพวกเขาถูกดึงออกมาทันที ใครกล้าบุกเข้าไปในเทือกเขานางฟ้า เมื่อพวกเขาเห็นจียูได้ยกระดับสาวกภายในของพวกเขาให้สูงขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และพวกเขาก็รู้สึกสุขสันต์ในใจ คนที่เหลือไม่กี่ก้าวก้าวไปข้างหน้า จีโยพูดเบาๆ ทำไมคุณยังต้องการจับกุมฉัน คนไม่กี่คนเหล่านั้นมองหน้ากันพวกเขากล้าจับจียูได้อย่างไรในทางกลับกันพวกเขาได้กลิ่นหอมของผู้หญิงจากจียูเป็นไปได้ไหมที่จียูได้สัมผัสใกล้ชิดกับแฟรี่รูโอแลนด์เมื่อสักครู่นี้ ฉันรู้สึกอิจฉาอย่างมากทันที พวกเขาถอยหลังหนึ่งก้าวและจีโยก็พูดอย่างใจเย็น ส่งคำสั่งของฉันไป หลังจากคำพูดของจียูออกมาผู้คนที่เหลือก็มองหน้ากันและพูดเบาๆว่า ไม่ถ้าอย่างนั้นเราจะล่าถอยแล้ว จีโยกลับไปที่ห้องหินและหลับตาลง ในเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นเสียงกลองนับไม่ถ้วนยังคงได้ยินอย่างต่อเนื่อง บูมบูมบูม หลังจากเสียงกลองทั้งสามดังขึ้น เหล่าสาวกก็ลืมตาขึ้นทันทีพวกเขาทั้งหมดสวมเสื้อผ้าแล้วเดินออกไปที่ประตู พวกเขามาถึงจัตุรัสกลางของฝ่ายจินเฉิง มีเสาหินเพียง6ต้นเท่านั้นที่ถูกแทรกไว้ใกล้กับสนามกีฬาตรงกลางจัตุรัส และในบรรดาเสาหินทั้ง6เสานั้น พวกมันค่อยๆหลอมรวมเข้ากับพลังอันล้ำลึกราวกับหมวกคลุมขนาดใหญ่ที่ปกคลุมสนามกีฬา หลังจากเห็นฉากนี้จีโยไซก็พูดอย่างใจเย็นว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการประชุมอู่ซวนจะงดงามขนาดนี้ หลังจากคำพูดเหล่านี้จบลงฟ้าร้องหลายครั้งก็ดังก้องไปในอากาศ ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนค่อยๆเดินขึ้นไปที่สนามกีฬาหัวหน้าฝ่ายจินเฉิงไม่ได้ปรากฏตัวมาเป็นเวลานานแต่วันนี้เขายุติการล่าถอยในการแข่งขันคัดเลือก5ฝ่าย เมื่อเขาตกลงบนพื้นพร้อมกับสัตว์ร้ายลึกลับ ทุกคนก็มองมาทางเขาด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นท่าทางที่สง่างามของชายชรานั้นสง่างามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ศีรษะของหลายนิกายสั่นไหวเล็กน้อยในใจ พวกเขารู้สึกมีจิตใจเดียวเล็กน้อย ดาบยาวนี้มีพลังที่น่ากลัวเช่นนี้ เขาค่อยๆเปิดปากแล้วพูดว่า เขาได้กลายเป็นมหาอำนาจที่จุดสูงสุดของระดับที่5ของขอบเขตลึกซึ้งของมนุษย์แล้วหรือยัง คนที่เหลือไม่กี่คนมองหน้ากัน มีท่าทางประหลาดใจที่มุมปากของเขา และศีรษะของอีกสี่นิกายที่เหลือก็ขมวดคิ้ว บทที่649ระดับที่2ปรากฏขึ้น คนที่เหลือไม่กี่คนออกมาทีละคนจับมือกันแล้วพูดว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าหัวหน้าของจินเฉิงจะมีความก้าวหน้าครั้งใหญ่เช่นนี้ ยินดีด้วย หลายคนยิ้มและแสดงความยินดีกัน หัวหน้าของจินเฉิงดูมีความสุขมากเขาหัวเราะเสียงดัง คุณสุภาพคุณสุภาพ เขาพูดเบาๆ วันนี้เป็นการประชุมของ5ฝ่าย ทำไมเราไม่เริ่มตอนนี้เลย แน่นอนว่าการประชุมอู่ซวนไม่ได้ขึ้นอยู่กับการออกไปนอกประตูภูเขาหรือการต่อสู้กันเอง มันเพิ่งเข้าสู่วังทดลองและใครก็ตามที่ได้รับคะแนนมากที่สุดจะสามารถเอาชนะกลุ่มพันธมิตรทั้ง5ได้ จีโยนำฝูงชนออกไปนอกประตูภูเขา ทั้งหมดที่ฉันเห็นคือแสงสีทองขนาดใหญ่ที่เปล่งออกมาจากวังทดลอง สาวกที่เหลือของนิกายอื่นรีบวิ่งไปด้านหลัง กลัวว่าพวกเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จีโยเห็นฉากนี้เช่นเดียวกับที่นิกายจินเฉิงกำลังจะเข้าสู่วังทดลอง จู่ๆจียูก็ยิ้มที่มุมปากของเขารั้งพวกเขาไว้และพูดเบาๆว่าเดี๋ยวก่อน หลังจากพูดสิ่งนี้พวกเขาก็เข้าไปในวังทดลองและหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดเข้าไปในนั้น จีโยก็นำลูกศิษย์ของโรงเรียนจินเฉิงเข้าไปในพระราชวัง หลังจากที่ทุกคนหายตัวไปประตูพระราชวังทดลองก็ถูกปิดลงอย่างช้าๆ จินเฉิงพูดอย่างเฉยเมย สาวกของคุณทุกคนเข้าไป ทุกคนทันใดนั้นฉันก็จำได้ว่าในวังทดลอง ดูเหมือนว่าจะมีสัตว์ร้ายระดับเหลืองที่ถูกผนึกอยู่ อะไร หลังจากที่สัตว์ร้ายลึกลับทะลุผ่านไปยังสัตว์ลึกลับระดับ10แล้ว มันจะถูกแยกออกจากสวรรค์และโลกซวนหวง เมื่อพวกเขาก้าวหน้าอีกครั้งมันก็เทียบเท่ากับการทะลุทะลวงเข้าสู่อาณาจักรแห่งชีวิตและความตาย และยังสามารถกลายเป็นร่างมนุษย์ได้อีกด้วย หลังจากคิดเรื่องนี้ในใจแล้วทุกคนก็อ้าปากค้าง หัวหน้าฝ่ายจินเฉิงพูดอย่างเฉยเมย นี่คือสิ่งที่ฉันเพิ่งจำได้ แต่พวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าจะมองหน้ากันและพูดเบาๆว่า ไม่แล้วสาวกของเราจะทำอย่างไรดี จินเฉิงขมวดคิ้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นตอนนี้มีทางเดียวเท่านั้น มาพูดคุยและฟังกันเถอะ หลังจากพูดสิ่งนี้หัวหน้าฝ่ายจินเฉิงก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดอย่างใจเย็น ตอนนี้มีทางเดียวเท่านั้น หลังจากพูดคำเหล่านี้พลังอันล้ำลึกที่ทรงพลังก็รวมตัวกันอยู่ในมือของเขา ทันใดนั้นพลังงานล้ำลึกบนร่างกายของเขาก็รวมตัวกัน เขาหันกลับมาและพูดเบาๆ เรารวบรวมพลังงานล้ำลึกทั้งหมดไว้ด้วยกัน ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะผนึกมันได้ หลังจากตะโกนคำเหล่านี้ผู้คนรอบตัวเขาก็ค่อยๆก้าวไปข้างหน้า เอาละลูกเซียนเอ็กโอนเมนของเราจะช่วยคุณอย่างแน่นอน นิกายซวนเหมินที่เหลือก็ออกมาทีละคนเช่นกัน พวกเขานั่งอยู่บนพื้นรวบรวมพลังอันล้ำลึกทั้งหมดแล้วเทลงในวังทดลอง หัวหน้าฝ่ายจินเฉิงก็ยกมือขึ้นเช่นกัน พลังอันล้ำลึกถูกฉีดเข้าไปในวังทดลอง ทันใดนั้นแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นในพระราชวัง เมื่อมองดูแสงอันเจิดจ้านี้จีโยก็เกิดความคิดและในทันใดนั้นสมบัติสองชิ้นก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ด้วยร่างของเขาเขาก็หายตัวไปในจุดนั้น ในขณะนี้ก้อนหินขนาดใหญ่ก็เคลื่อนไหวอย่างรุนแรง และผู้คนจากห้านิกายก็ดึงสมบัติของพวกเขาออกมาทีละคน แม้ว่าหินเหล่านี้จะมีขนาดใหญ่ แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ในสายตาของผู้ฝึกฝนที่ลึกซึ้ง แต่หินเหล่านี้ดูเหมือนจะไหลเป็นสายไม่สิ้นสุด และบินออกมาจากทุกหนทุกแห่งอย่างต่อเนื่อง จีคุณสามารถบอกได้ว่ามีรูปแบบนี้อยู่ที่นี่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ในใจจีโยก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดเบาๆ คำสั่งจากสวรรค์และโลกหันกลับมา หลังจากที่จีโยตะโกนประโยคนี้ แสงจ้าก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและมีเพียงธงคำสั่งในอากาศเท่านั้นที่ปลิวอยู่ในอากาศอย่างต่อเนื่อง ในขณะนี้พวกเขาก็ค่อยๆมาอยู่ในมือของจียูยู จีโยเหยียดมือออกแล้วโบกมือไปข้างหน้าอย่างแรง ทันใดนั้นธงคำสั่งเหล่านั้นก็มาถึงร่างของจียูทีละคนและในเวลานี้ก้อนหินลึกลับด้านบนก็ตกลงไปที่พื้นทีละก้อน จากนั้นจียูก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและในทันใดนั้นร่างกายของจียูก็สั่นไหวและหายไปในจุดนั้น เขาก้าวไปอย่างช้าๆและผู้คนมากมายก็ปรากฏตัวรอบตัวเขา พวกเขาเป็นเพียงหุ่นเชิด จีโยพูดเบาๆ ระดับที่สองปรากฏขึ้นแล้ว ในขณะนี้หุ่นจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังเดินช้าๆไปยังทิศทางของจียูหลังจากเห็นฉากนี้จีโยก็พูดช้าๆ นี่คือหุ่นเชิดโปรดระวังก่อน หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้พวกเขาก็ถอยออกไปทีละคนและมาที่ร่างของจียู จีโยพูดเบาๆ หุ่นทองคำ18 ตัว ในขณะนี้หุ่นทองคำทั้ง 18 ตัวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นที่เดียวกันทันที และพวกเขาก็เงยหน้าขึ้นแล้วพูดเบาๆ ออกมา หลังจากพูดประโยคนี้หุ่นเชิดหลายตัวก็ปรากฏขึ้นในอากาศ และในขณะนี้หุ่นเหล่านั้นก็พุ่งเข้าหาจีโย จู่ๆจีโยก็ยื่นมือออกแล้วเหวี่ยงไปข้างหน้าอย่างแรง ทันใดนั้นหุ่นทองคำทั้ง 18 ตัวก็รีบวิ่งไปข้างหน้า และวิธีเดียวที่จะทำลายหุ่นได้คือทำลายได้ลึกลับที่ควบคุมพวกมัน หลังจากพูดประโยคนี้เส้นไหมจำนวนนับไม่ถ้วนก็ถูกดึงออกมาอย่างรวดเร็วในเวลานี้ และบินตรงไปยังหุ่นเชิดที่อยู่รอบๆ หลังจากที่จีโยเห็นฉากนี้ร่างของเขาก็หายไปทันที เขาเห็นว่าในบรรดาหุ่นกระบอกนั้น ดูเหมือนจะมีเสาหินเล็กๆอยู่หลังจากเห็นเสาหินแล้วจีโยก็ชกมันลงไปอย่างแรง มีเสียงปัง ในขณะนี้จู่ๆเสาหินก็สว่างขึ้นอย่างไม่มีใครเทียบได้ และในเวลานี้หุ่นเชิดขนาดใหญ่ก็ลุกขึ้นยืนซึ่งจริงๆแล้วใช้พลังของหุ่น3ตัวจริงๆ ทันใดนั้นหุ่นทั้ง3ชั้นก็ค่อยๆรวมเข้าด้วยกัน ยักษ์คำรามขึ้นไปบนฟ้า ในขณะนี้หุ่นเชิดในอากาศซ้อนทับกันอย่างรวดเร็วและวิ่งไปหายักษ์ ทันใดนั้นคนเหล่านั้นก็รวมเข้ากับร่างของยักษ์ ยักษ์คำรามและตบมันไปในทิศทางของจียูและกลุ่มฉีบนร่างของจียู ก็ระเบิดขึ้นในขณะนี้และเจาะเข้าไปในกลุ่มฉีในทันที มีเสียงดังปังและเขาก็พูดเบาๆ ฆ่า ทันใดนั้นสมบัติมหาศาลก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เขาถือดาบยักษ์สุนัขหลงกระโดดขึ้นอย่างแรงแล้ววิ่งไปหาหุ่นตัวใหญ่ แม้ว่ายักษ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาจะมีพลังมหาศาลหลังจากหลอมรวมหุ่นเชิดจำนวนมากเข้าด้วยกัน การเคลื่อนไหวก็ช้าลงเช่นกัน